ก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ทักทายกันช่วง ก่อนเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 11:30 น.นะครับ ก็สวัสดีวันหยุดครับวันอาทิตย์นะครับ ดูบรรยากาศสดๆครับที่ร้านนายพลก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดนะครับนี่ แบบแรกนี่ก็คือจะขนาดแน่นๆนะครับผม ต่อมานี่ก็จะเป็นขนาดไซส์จุกครับคือไซส์ธรรมดาแล้วที่เห็นแถวยาวๆขนาดนี้นะครับ คือขนาดชิมครับผม ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยที่แวะมาอุดหนุนกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศสดๆนะครับที่ร้านนายพลก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดนะขอบคุณมากๆเลยคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่แวะมาอุดหนุนกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเมนูร้านน้ำมะพร้าวปั่นนมสดครับผม ก็เป็นเมนูร้านน้ำมะพร้าวปั่นนมสดนะครับ มีสาคูมีไข่มุกมีชาเขียวนะครับ เยอะแยะมากมายเลยเริ่มต้นที่ 35 บาทครับผม ด้านหน้าร้านนะครับก็จะมีการจัดสรรแต่งร้านนะขอบคุณแก๊ปฟู้ดครับขอบคุณ บริษัทเป๊ปซี่นะครับที่เข้ามาแต่งร้านให้เราร้านนายพลก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดนะครับ ขอบคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยที่แวะมาอุดหนุนกันนะครับ 120 บาทนะครับยังฟรีโค้กเหมือนเดิมนะครับ ลูกชิ้นปิ้ง 10 ฟรี 1นะครับหมาล่า 10 ฟรี 1นะครับหรือว่าจะรวมกันก็ได้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับร้านนายพลก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดสาขามาบยางพรนะครับ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีครับผมคนท้องทานฟรีเรียนเชิญนะครับ